สวัสดีค่ะ วันนี้ Storyland ขอพาทุกคนย้อนกลับไปยังสวนสนุกแห่งแรกในประเทศไทย นั่นก็คือสวนสนุกแฮปปี้แลนด์พร้อมกับเรื่องเล่าของความสยองขวัญชวนขนหัวลุกที่ทำให้สวนสนุกแห่งนี้ต้องปิดตัวลงในที่สุด ก่อนอื่นหากชอบช่องของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ
ท่านมีนัดกับนักเลงแห่งปีวันแดนดนตรีแฮปปี้แลนด์เสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราคมเช้าถึงค่ำแฮปปี้แลนด์ ลูกกรุงนำโดย
และนี่ก็คือโฆษณาสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ในสมัยนั้น โดยย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ประเทศไทยได้มีสวนสนุกแห่งแรกที่ชื่อว่าแฮปปี้แลนด์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ย่านบางกะปิ ซึ่งปัจจุบันคือตลาดแฮปปี้แลนด์บางกะปิ ในยุคนั้นสวนสนุกเป็นของใหม่มากสำหรับคนไทย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวและถ้าหากเราย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น การไปบางกะปิถือว่าไกลอยู่มากทีเดียว เพราะความเจริญนั้นไปถึงแค่ลาดพร้าว สะพานสอง การจะไปกันครั้งหนึ่ง ก็คงไม่ต่างอะไรกับการไปต่างจังหวัด ซึ่งเล่ากันว่า ถ้าจะพากันไป ก็ต้องตระเตรียมของกิน ไม่ว่าจะเป็นข้าว ขนม ไปกันให้เรียบร้อย เพราะแถวนั้นแทบไม่มีอะไรให้ทานเลยแต่ครั้นเมื่อเปิดสวนสนุกได้ไม่นาน ความสนุกก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ เพราะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงอยู่บ่อยครั้ง และนี่ทำให้ผู้คนเริ่มกล่าวขานถึงความสยองขวัญของสวนสนุกแห่งนี้เอาไว้มากมาย เรามาดูกันว่าสวนสนุกแห่งนี้เปิดครั้งแรกมีเครื่องเล่นอะไรบ้าง ซึ่งเครื่องเล่นหลักๆก็คือ ชิงช้าสวรรค์ รถไฟเหาะ ม้าหมุน ชิงช้า กระดานหก รถบัมป์และบ้านผีสิงขนาดไม่ใหญ่มาก ซึ่งพอเปิดไปได้สักพัก เครื่องเล่นส่วนใหญ่ก็เริ่มเก่าและชำรุด ทำให้เกิดอุบัติเหตุ จนคนเล่นส่วนใหญ่นั้นที่เป็นเด็ก ประสบอุบัติเหตุ บางรายถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งเล่ากันว่า อุบัติเหตุนั้นมีตั้งแต่พลัดตกจากม้าหมุน ตกราวรถไฟเหาะ และที่เลวร้ายและสยองขวัญที่สุดก็คือ เด็กที่เล่นชิงช้าสวรรค์ ได้เกิดโผล่ศีรษะออกไปนอกตัวชิงช้า แล้วถูกโครงโลหะนอกชิงช้าตัดจนคอขาด รวมไปถึงข่าวที่เด็กตกรถหนูรางเสียชีวิต ก็กลายเป็นข่าวที่ดังมากๆในสมัยนั้น และเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายๆอยู่บ่อยครั้ง สวนสนุกแห่งนี้เลยไม่มีคนกล้ามาเล่น จนสุดท้ายต้องปิดกิจการไปในที่สุดและมีการขายเครื่องเล่นบางอย่างให้กับสวนสยามไป ซึ่งภายหลังสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ก็ได้เปลี่ยนเป็นย่านการค้าแฮปปี้แลนด์ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ และบริเวณที่เคยเป็นสวนสนุก ปัจจุบันก็กลายเป็นบ้านจัดสรรไปเสียแล้ว ซึ่งการเปิดให้บริการของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์นั้น เปิดได้เพียงแค่ สี่ ปีเท่านั้น คือในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบเก้า จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เรามาทิ้งท้ายกันที่เรื่องตำนานที่ถูกเล่าลือกันมาของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ถึงความหลอนกันค่ะ ซึ่งเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เล่าลือกันมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โดยเรื่องเล่าที่เล่ากันมาก็คือ การตายของเด็ก ไม่ว่าจะเป็นการนั่งชิงช้าสวรรค์ หรือม้าหมุนแล้วพลัดตกลงมาตายบ้าง เล่นเรือหันษาแล้วเกิดพลัดตกน้ำ ตกน้ำตายบ้าง มีตกราวรถไฟเหาะตายบ้าง บางคนก็ถูกฆ่าหันศพในบ้านผีสิง แล้วเอาศพทิ้งไว้จนเน่าในนั้นเลยก็มี แต่ละคนจะตายในแบบที่แปลกๆ และสยองขวัญ และมีการลือกันว่ามีฆาตกรโรคจิตคนหนึ่ง ชอบลักพาตัวเด็กที่มาเล่นเครื่องเล่นตอนกลางวัน แล้วเชือดคอฆ่าทิ้งในตอนกลางคืน เพื่อเอาศพทิ้งไว้ตามบริเวณต่างๆของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ สวนสนุกแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยศพของเด็กจำนวนมาก โดยไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นฆาตกรคนนั้น และทำไปเพื่ออะไร จนกระทั่งทุกวันนี้ บริเวณนั้นก็กลายเป็นที่พักอาศัยไปเสียแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนได้ยินเสียงเด็กๆพวกนั้นกำลังเล่นเครื่องเล่นกันอย่างสนุกสนาน มาจากที่ไหนสักแห่งไกลๆ ซึ่งพอออกไปดูนอกบ้านก็ไม่พบเห็น หรือไม่พบเจออะไรเลย แล้วนี่ก็คือเรื่องเล่าของสวนสนุกแฮปปี้แลนด์ สวนสนุกแห่งแรกในประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมและติดตาม เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า